ไม่ตัวกินเกี๊ยว
นี่ไงสองคนนี้มาเร็วเดี๋ยวไปซ้อมกัน
ไปซ้อมกัน
เนี่ยพี่โมฟังดิ
ฮะ
พอโดนตีปั๊บอะ
นี่พี่เบียร์ไม่กินมากินเร็ว
เออแน่ๆมากินข้าวแล้ว
เร็วๆมา
นี่
มา
ฟังหงหยกมันพูดหน่อยเถอะ
เอาละ
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ไม่พูด
แล้วรู้สึกไงทีนี้
อย่างกับบักซีดา
ไม่ได้พอโดนตีปั๊บ
ไม่รู้สึกยังไงที่มีคนฟัง เดี๋ยวอะไร
มันเหมือนคนจับตามองใช่ไหมเราก็เลยแบบเกรงว่าแบบ
เราเลยไปโฟกัสที่
พอเรายืน
ไม่มั่นใจเลย
ขา
ใช่เลยพอไปโฟกัสว่า
เลยไม่มั่นใจแล้ว
พอจะเดินไม่มั่นใจพอแบบหลังจะค่อมไหมพอหลังค่อมไปก็ต้องยืดให้ตรงพอตรงก็ตลกเงี้ย
ก็อยากกินนี้แหละแต่ว่าพี่ตองน้องอยากกินอันนั้น
กินอันไหน
ก็แบบไม่สนใจ ทำเหมือนปกติ
เวลาเดินดูในกระจกเต็มบ้านเลยนะ เดินแล้วก็ดูในกระจก ดูลายข้างนะไม่ให้ดู ลายตรงนะลายตรงจะเห็นไหมว่าเราจะแอบเนี่ย
เผ็ด
เริ่มจากพวกนี้เลยนี่
อะไร
ประตู
ขอรองเท้าละ อันนี้มันปิ้นออกมาได้น่าเกลียดมากเลยไม่มีทางออกออกทางหัว มากินไหม
มา
บ้าไม่เรียกน้องงั้นล่ะ
เรียกไงล่ะ
น้องไม่ใช่กระต่ายนะ
ไม่ใช่แมว
มีแมวต้องมีโอ
มีโอต้องมียามาฮ่า
ไม่เคยชวนหรอก ไม่เคยชวนหรอก
เอ้า มีข่าวว่าเมื่อกี้ เน่กินข้าวอะไรนะว่าเอ๊ะ
เอ๊ะ น้องไม่ได้ยิน
มากินนี่มากินเกี๊ยวกุ้ง เอากุ้งหายแตงโมทำไมคนอย่างนี้
แปรงฟันแล้วว่าลืมอ่ะไม่น่าแปรงเลย
ผู้ชายอยากให้น้องกินอ่ะ แตงโม
กอง
อะไรนี่
ลีนี่ลีกล้องดิ
ไม่กองไม่ได้สนใจเราเลยไม่มีสาระดูเลยหันหนี
ไม่มีสาระไม่มีสาระ หาสาระไม่มี
ถ่ายฟุกในห้องน้ำอยู่
โอ้สองคนนั้นก็ซ้อมโหดมากนะ
ใคร
ถังเบียร์กับพี่เทมอ่ะ
ตลอดจนพี่เจมบอกอยากจะหลบนอนแต่พี่น้องผู้ชายบางมากหรอใช่ไหม
ตื่นทุกคืนตื่นก่อนเวลาทุกคืน ยังไม่หลับ เจ็บหลัง แล้วเวลาขยับอ่ะไม้
มันไม่นุ่มเลยเหรอ
มันจะเป็นแผ่นไม้ไม่พื้นอ่ะพื้นมันจะเป็นแผ่นไม้มันจะดังเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดยุบยุบยุบอย่างเงี้ยโอ้โห
ประตูห้องเปิดปะเวลาปิดไฟอะ
เปิดตลอดเลยอะห้องน้ำ
เปิดที่เทมเข้ามาไฟฟ้าเข้ามาสุดท้ายก็จะเปิด จะได้ยินเสียงทุกคืนเลยไฟฟ้าคนสุดท้าย
ไอ้นี่นอนส่องบอกว่าหนูอยากรู้มากเลยทำไมปิดไฟแล้วประตูมันต้องเปิด
เออ พอได้ยินปุ๊บเปิดผ้านมก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็รอฟัง
ลมพัดเฉยๆ
ลม พัด ในบ้านเรามีลมไหม
มีทีมงานไม่แอบดูไง
เหรออ๋อ แล้วไปจบ ฉันรู้เลยเพลงนี้ดังมาจากห้องน้ำชายไม่ใช่ใครหรอก
ไม่คนเดียวปะ
มีคนเดียวอ่ะผู้ชายเนี่ยจะฟัง
หรืออาจจะเป็นพี่เทม
เออ
เบียร์กับทั้งเบียร์ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำไม่รู้ไปไหน ซอกหลืบไปทั้งบ้านไม่รู้ อยู่สตูใช่ปะ เต้นนะเนี่ย
มั้งเห็นมีสตูตลอด
อันนี้เหมือนทัฟฟี่
ลืมอ่ะ
ลืม
ใส่ไข่ไปก่อนอ่ะ
ฮะ
แล้วไง
แล้วเป็นไง
ไม่ดูไข่สุกไง
ไม่ใช่ก็สุก
มันสุกเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่ก็สุกไง
มันรู้สึกเกินไปอ่ะ
แล้วใส่ทำไม
นั่นดิ
ก็นั่นสิ นั่งไม่ทันแล้วแหละ
acting กันเก่งเวอร์
โอ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
ดูดิ อยากได้ไข่แบบนี้ป่ะแน่ๆ
ไข่อร่อยมากจะบอกให้ในฐานะที่เนเน่เป็น buddy อะ ยังไม่แบ่งแล้ว
โอ้ยในฐานะที่เนเน่เป็นบัดดี้
ไม่ใช่หรอก
อิ่ม
ไม่ใช่
ยังไม่อิ่ม
มันน่าเกลียดไงมันเลยไม่กิน รูปร่างมันไม่น่ากิน
มันทอฟฟี่อะ เอาอะไรอีกไหม
โอ้ย พอเหอะ
เอาไก่ขายดีมา
ขายดีอันไหนอะ
best seller กินตามอร่อยดี
หนัก หนักแล้ว
ผมก็ชอบนะกินเปล่าๆอร่อย
อร่อย
อืม อะไรกินเองก็ได้ไม่เป็นไรเกรงใจพี่หน่อย
บ้า
มันเจอหรอพี่
อะไรนะ
มันเจอดัน
ก็หนูไม่มีศิลปะในการทำอาหารนะ
มันจริงๆ ทำอะไรไม่ได้นะ
มันหงยกอ่ะ
เครื่องแดง
ฮอทดอกมีปีกอะน้องหยก ฮอทดอกบินได้
อ๋อ
โอ้แล้วเป็นรอยฟันแล้วก็จะกินน่ะตองน่าเกลียดไหมเนี่ย เฮ้ยนะ
อะไรนะตั้งไข่
พี่น้องปะ
นับก่อนพี่โมนับ
รักหนูปะ
มา
รักหนูปะไป
เอามาเอามา
เฮ้ยเติมไปหน่อย
หงยกไป
น้องหยกกินเยอะที่สุดอะน้องเติม
ใช่หงยกกินเยอะคือหงยกก็เติม
เอาใครกินของเขาหายเลยเห็นไหมโอ้โหจะกินอีกอยู่นะโอ้
หงยก หงยก
พี่โม
อะไรกัน
ขอให้มันตกรอบครับพี่เก็บอะ
ไม่เป็นไรหนูเก็บให้หนูเก็บให้ไม่เป็นไร
ไม่พี่พูดไปแล้วพี่เบรกหัวเกือบหัวตั้งอะ
กลับกัน
รู้ไงต้องรับผิดชอบอะไรที่กินเลย
นี่ เขาเลยตอนนั้นโฟกแกล้างจานช่วยไม่พูดทุเรศป่ะโฟกถ้าแกไม่ช่วยฉันล้างของแกตัวเฮ้ยเดี๋ยวล้างเอง
เหมือนวันนี้มันเอาปากกาไปไง ไม่เอาปากกามาคืนขอให้ตกรอบมัน
เขาบอกว่าอย่าเล่นแช่งกัน
มันไม่ดี
ใช่
มันเป็นอะไรที่แย่มากเพราะฉะนั้นใครไม่ล้างตกรอบถูกปะ
ใช่ ใช่
ช่วยกันล้างเลย
เราล้างน้ำเปล่าแล้วกัน
เดี๋ยวเราช่วยให้กำลังใจ
เดี๋ยวหนูล้างให้ก็ได้